สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
เปิดคำทำนายหลวงปู่ศิลาเตือนปี 2573 เดือนตุลาคม น้ำท่วมกรุงเทพ คนแห่อพยพอยู่เขาใหญ่ โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่โด่งดังในสายกรรมฐาน แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า อีกทั้งสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศาสนิกชนทั้งหลายและเหล่าคนดังนั้นต่างพากันมากราบไหว้สักการะจำนวนมาก โดยเมื่อ 30 มิถุนายน 2567 ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมีพระศรีอริยะวาระที่2 ซึ่งในวันนั้นหลวงปู่ศิลาได้กล่าวเตือนศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ในงาน หลวงปู่ศิลาเตือนให้ทุกคนนั้นระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 30 ตุลาคม 2573 กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ โดยทุกคนนั้นจะหนีภัยแห่อพยพไปตั้งหลักที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา และในปีนั้นเองที่ดินจะมีราคาแพงขึ้นเท่าตัว ขณะที่ว่าขายกันวาละหลักล้านอีกด้วย นายกคนใหม่หมอปลายทายเป็นชายอายุไม่เกิน 40 พร้อมข้อตกลงลับ หมอปลายพระกระซิบหลังถูกถามในรายการไทยรัฐทอล์กถึงนายกรัฐมนตรีเห็นไหมลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไร อาจจะมาจากการเลือกตั้งหรือข้อตกลงลับ นายกคนใหม่เป็นยังไงหมอปลายตอบว่า ปลายเคยทายเอาไว้ว่าพี่ใหญ่ของคนมีสีโดนของหลายคนนั้นตั้งข้อสงสัยว่ายังโดนของอยู่ไหม คนนี้คือจบกลับไม่ได้แล้ว เราจะมีนายกคนใหม่เป็นใคร หมอปลายตอบว่าเป็นผู้ชายหนุ่ม วงเล็บสามีท่านนายกหรอ หมอปลายตอบว่าไม่น่ามั้ง เพราะเขาน่ะ เขาหนุ่มเบอร์นั้นเลยค่ะ ลักษณะน่ะตัวใหญ่ สูงใหญ่ หนุ่ม เป็นนักธุรกิจ ยังมีอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจโรงแรมบ้าน อสังหาอายุไม่เกิน 40 ปลาย วงเล็บ จะมาจากการเลือกตั้งหรือข้อตกลงอะไรบางอย่าง ใช่ไหม หมอปลายยิ้มและพยักหน้า พิธีกรถามว่าไม่ใช่คุณธนาธรหรือคุณทิมพิธาใช่ไหม หมอปลายตอบว่าไม่ค่ะ ลักษณะของเขาคือสูงใหญ่ พิธีกรถามอีกว่าหน้าคุณอนุทินหรือเนวินชิดชอบน่ะไม่เห็นบ้างเหรอหมอปลายตอบว่าไม่เห็นยังไม่เห็น ไม่ได้บอกว่าตลอดไปปลายนะมองแบบนี้ว่าเกมการเมืองน่ะมันเปลี่ยนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนแต่เรื่องอำนาจหรือการควบคุมท่านยมน่ะก็ไม่ได้สามารถระบุได้ชัดเจนว่าอำนาจที่คุมหลายกระทรวงใหญ่ๆน่ะมันจะเทียบกับนายกแล้วนะอันนี้น่ะมันแยกกันออกไป วงเล็บอาจจะเป็นนายกอีกรูปแบบหนึ่งที่คุมขุมกำลังในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่าพิธีกรถามหมอปลายตอบว่า อาจจะตีล้อมนายกอบจอบต 50-60% แล้วเราน่ะก็ขาดท่านไม่ได้มันก็เปรียบเทียบว่าอำนาจเกือบจะพอๆกันอย่างไรก็ตามไทม์ไลน์ตามท่านยมนั้นบอกไว้นายกอุ๊งอิ๊งถ้าอยู่ครบ4ปีจะมีการปรับครม.หลังจากนั้นนายกคนใหม่ที่เกิดจากข้อตกลงอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายรูปร่างสูงมีธุรกิจอสังหาแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นคุณอนุทินขึ้นมาเหรอ ถ้าไม่ครบ4ปีน่ะก็อยู่3ปีกว่าแต่ก็อาจจะมีเหตุเหมือนท้องไม่ท้อง ซินแสเข่งทักแรงปี 2568 ประเทศไทยจะเสียแผ่นดิน ซินแสเข่งหรืออาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องได้ออกมารายการคนดังนั่งเคลียร์ ทางช่อง 8 ในเครือ RS เพื่อทำนายเกี่ยวกับปี 2568 พิธีกรถามว่าโหงวเฮ้งของฟิล์มรัฐภูมิเป็นยังไง ซินแสเข่งตอบว่าอายุอยู่ที่ดวงตาเป็นคนที่ตาลอยมีดวงชะตาที่ไม่มั่นคงลักษณะรูปหน้าไม่มีอำนาจไม่มีบารมีแก้มตอบริมฝีปากตกหมายถึงว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองจมูกไม่มีความมั่นคงเท่าที่ควรคิ้วหน้าเข้มถือว่าดีแต่ช่วงเนินคิ้วผ่านมาแล้ว ตอนนี้น่ะอยู่ที่ช่วงโหนกแก้มทั้งสองข้างลักษณะแบบนี้นะครับแก้มตอบแฟบลงมาจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้คงจะยากนะแต่มีโอกาสที่ขึ้นมาได้ในช่วงปี 2571 ครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีอยากจะเป็นนักการเมืองก็เป็นไม่ได้อยากเป็นดาราได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนหนึ่งมาจากวันเดือนปีเกิดและส่วนหนึ่งมาจากโหงวเฮ้ง จะเป็นอย่างไรกันต่อถ้าเศรษฐกิจเป็นลบค้าขายส่งออกไม่ดีในบ้านก็แย่จะกินอะไรกันล่ะ ผมพูดแล้วนะครับว่าปี 2568 เป็นปีที่ 4 ถ้าผ่านปีที่ 4 ไปได้ ปี 2569 การเงินเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคในปี 2568 นี้ ให้ผ่านพ้นไปก่อน เวลานี้ประชาชนทุกคนยังไม่รู้เลยว่าในปี 2568 รัฐบาลจะไปในทิศทางไหน สถานการณ์จะเสียแผ่นดินไหม มีอยู่แล้วรออยู่ จะมีปัญหาหรือเปล่า แต่ถ้าตามดวงแล้วเสียแผ่นดินแน่นอน แต่อยู่ที่หน่วยงานราชการของไทยว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์นั้นให้อยู่รอดได้หรือไม่ ที่ผ่านมาเราคงทราบข่าวอยู่แล้วว่าบิ๊กอ้วนมีการสั่งห้ามไม่ให้มีเรือออกไปตระเวนแถวเกาะกูด ไม่ให้เรือนั้นออกไปตระเวน แต่หน่วยทหารเรือน่ะยังคงออกไปตระเวนก็ถือว่าเป็นการขัดคำสั่ง เพราะฉะนั้นยังไม่รู้เลยว่าสถานการณ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ความคืบหน้าอาถรรพ์ดวงเมือง ดวงสงคราม โหรฟองสนานวิเคราะห์บทบาทของประชาชนและทหาร โหรฟองสนานจามรจันทร์ได้ทำนายวิเคราะห์ดวงบ้านเมืองในคลิป YouTube โหรฟองสนาน Official พูดถึงประเด็นความขัดแย้งและประเด็นต่างๆในการสู้รบที่ต้องเจออยู่ในขณะนี้ทั้งเรื่องของสถานการณ์และบทบาทของแต่ละฝ่ายว่าต้องทำอย่างไรและต้องมีแนวโน้มอย่างไรหลังจากนี้ อาถรรพ์ดวงบ้านเมืองมีการกล่าวถึงฤกษ์กำเนิดกรุงรัตนโกสินทร์ในวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2325 เวลา 6:54 น.ซึ่งพิสูจน์ความขลังมาแล้ว 4 ครั้ง ได้แก่ศึกพระเจ้าประดุง สงคราม9ทัพ การล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก สงครามโลกครั้งที่ 2 และการเผชิญหน้ากับกองทัพเวียดนามในสมัยรัชกาลที่ 9 บทบาทของทหาร ลัคนาเมืองสถิตราศีเมษ มีพระอังคารเป็นดาวประจำชีพเมืองและดาวเดช ซึ่งหมายถึงนักรบ ความกล้าหาญ อำนาจและการต่อสู้ การที่พระอังคารสถิต นำหน้าลัคนาเมือง วงเล็บศูนย์พาหะ หมายความว่าทหารจะนำพาประเทศฝ่าฟันวิกฤต บทบาทของประชาชน พระจันทร์เป็นดาวตัวแทนประชาชน สถิตในราศีกรกฎ ซึ่งมั่นคงและโยกหน้า พระอังคารหมายความว่า เมื่อเกิดสงครามหรือต้องต่อสู้ ประชาชนจะช่วยหนุนเสริมให้ทหารนั้นเข้มแข็ง